หลังจากที่เรามาเซอร์ไพรส์ทุกๆคนแล้ว <laughs> ทุกๆคนไม่เชื่อ <laughs> อย่างแรกเลยเซอร์ไพรส์คู่แรก ก้าวกับชัย ก้าวชัยมี่อะ ก้าวชัยมี่ ก้าวไม่เชื่อ ชัยไม่เชื่อหาว่าเราโกหกด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ชัยมารับ ชัยก็มารับ ตอนแรกชัยว่าจะไม่รับมารับ เพราะว่าชัยไม่เชื่อ ชัยคิดว่าเราโกหก แต่ก็ดูไม่ตกใจกันเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าประจำ อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือร้านใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ให้ชัยมาส่งที่บ้าน มาเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ เราก็โทรไปแล้ว พ่อกับแม่ไม่รับ ตอนแรกก็คิดว่าเราจะไม่มีที่นอน เราจะต้องนอนหน้าบ้านแน่ๆเลย แต่แล้วแม่ก็เดินออกมา แล้วก็ตะโกนถามว่ามาคนเดียวเหรอ พ่อกับแม่ก็คือไม่ไม่ตกใจอ่ะ แล้วก็แถมยังบ่นด้วยว่ามาทำไมตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบสอง ทำไมดูทุกคนแบบไม่มีไม่มี reaction อะไรเลย แบบโอ้ว้าวมาได้ไงอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ มายังไงอ่ะ มาคนเดียวเหรอ อืมแค่นั้นแหละ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ จะขอนอน บายครับวันนี้วันที่สองที่อยู่ปทุม นี่แม่
วันที่สองที่ไหน
หมายถึงวันที่สองที่อยู่นี่ไง
เหรอ
นี่แม่เราเอง
อีสวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้เราจะไปเที่ยว
เที่ยว
บ้านทัด
บ้านพี่ทัศน์
ไม่ดีไปร้านแล้วก็ไปขโมยรถทัดกลับบ้าน
ขโมย
แค่นี้แหละ เจอกันร้านทัดเลยดีกว่า
ตำรวจจับ ขโมยตำรวจจับ
ถึงแล้วนี่ร้านน้ำแข็งที่สกปรกที่สุดในย่านลำลูกกา <laughs> ไปกันเถอะ เอาน้ำแข็งสิบกระสอบส่งเชียงใหม่
สอบละหมื่น
วายเอาน้ำแข็งสิบกระสอบส่งเชียงใหม่ ขอภายในวันพรุ่งนี้
สอบละหมื่น
เอาไปส่งก่อนอย่าจ่ายที่นู่น
ไม่มีเก็บปลายทาง
ไม่มีอะไรเลย
จำร้านไม่ได้แม่บอกว่าเนี่ยร้านนี่แหละ แล้วก็ไป
กินแล้ว
ก็ร้านร้านอาหารหมาก็อยู่ตรง อร่อยไหม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เฮิบเฮิบ ไปส่งน้ำแข็งกระโทร นี้เราไปส่งน้ำแข็งกัน ที่คลองเจ็ด มีเพื่อนตัดคลิปเปล่า
ตัดเองดิ
ตัดเองขี้เกียจ <laughs> ตัดเองเพราะมันเป็นแบบคอนเทนต์ยาวๆแล้วมัน รู้สึกว่าตัดดูเองยังน่าเบื่อเลย
ก็แบ่งดิแบ่งเป็น อี พี ไง
ก็นั่นแหละ มันก็ยังน่าเบื่อ
น่าเบื่อเพราะอะไร
ไม่รู้ ดูเองมันน่าเบื่อไง มันก็มีช็อตที่มัน ตัดได้นะ อ้าว เย่ ว้าว โอ้โห มีตะกร้าผ้าด้วย เออสองห้าเก้า โอ้โห ยางมีไว้ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่เกินจริงอ้าว นี่ ทำสีใหม่เหรอ รู้ว่าคำล่างเบนโบด้วย รู้ว่าคำล่างเบนโบ รู้ว่าไล่คาร์บอน อ้าว โอ้บ้านนี้เราทำเอง ว้าย เนี่ยอย่าไปทำคาร์บอนกับร้าน อา อาไกด์ต่อ ชื่ออะไรนะน้าโอ น้าโอก็ย้ายร้านไปอยู่เชียงใหม่แล้วนะ
อ่ะ
น้าโอที่ทำคาร์บอนอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ทำร้าน เพื่อนที่ ของตัวเองมีแค่นั้นนะ
เออ ก็เหลือแค่นี้ไงตัวเองทำหาย ว้าย <coughs> ฝุ่นเต็มเลย <laughs>
นี่ไม่ใช่ราวตากผ้าเนี่ย นี่
เนี่ย
เฮ้ยพี่
นี่ไม่ใช่ละ <laughs> ว่ามีสติกเกอร์เยติด้วยติดทำไมเนี่ย เอาของลงก่อน บ้านที่ถูก อ๋อนึกว่าเชื่อมกัน โอเค ครับของเราก็จะมีเท่านี้ เฮบเฮบ เฮบ โอ้ โอ้โหยาก บอกเลยนะ สี่ห้าวันเท่านั้นแหละหมด
เออเอามาดิ โอ้โห นี่ไปให้ ร้านพี่อุ้ยใส่ให้แล้วกันนะ
อะไร
จุก น็อต
จุกน็อตอะไร
จุกข้างข้างแล้วก็ แล้วก็น็อตตรง ตรงนี้
ฮะ แล้วเปลี่ยนสีรถด้วยเหรอ
เพราะว่าพี่อ่ะ ตอนนั้นงูมันเข้ารถ พี่ก็เลยรื้อดู แล้วยังใส่ไม่ครบ
แล้วตอนแรกรถมันสีดำไม่ใช่เหรอ
สีดำอะไร สีดำนั่นมันคันเก่า
อ้าวนี่คันใหม่ไง
แต่คันเก่าได้ยังไงล่ะ มันปีสองพันยี่สิบสอง คันเก่ามันสองพันสิบเก้า เมาเว้ย
เออว่ะหน้ามันเปลี่ยนนี่ว่ะ อ้าว พี่ก็คิดว่าพี่ซื้อคันเก่า
สองพันเจ็ดเอง
ขับไปไหนบ้างเนี่ย อ้าว พี่ก็เข้าใจผิดอะดิ โอ้โห อ้าว พราม โอ้ไม่มีที่จับโทรศัพท์เหรอ อ้าว นี่ ว้าว อ้าว ว่าไง พูดได้ปะเนี่ย ปล่อยมันออกจากกรงได้ไหม
พูดได้แต่ไม่อยากพูดกับตัว
เอียดซ้ำเนี่ยปล่อยจริงอะ มันจะไม่เดินบินไม่บินเล่นรอบบ้านไง
ดูอยู่ในบ้านเนี่ยไม่มาทำข้าวดู ไปไปไป ไปดี
นี่
ชี้โชว์ตา
อี <laughs> ไปเอากลับเข้ากรงไงเดี๋ยวมันขี้ใส่หัวเขา
ไปนู่นรังนกรังใหม่
ดูเหนื่อยนะเราอะ
มันร้อนมันไม่เหนื่อย
มันเหนื่อยอะมันวิ่งมันก็ร้อนดิใส่เสื้อให้มันอะ
หมาไม่ได้ระบายความร้อนทางผิวหนังหรือหรอ
แต่มันก็เย็นขึ้นทางผิวหนังได้ไง ใช่ไหม
กลับมากี่โมง บอกพี่ป๊อต
รู้ตัวเองจะไปกินกันกี่โมงเถอะ พี่น้ำหวานไปเปล่า
ไม่รู้
ก็เอาไปติด ตรงนี้ แล้วตกลงงูมันเข้ารถจริงวะเนี่ย
ก็จริงดิโกหกทำไมอ่ะ
แล้วขับไปมันจะไม่หลุดใช่ไหม หรือว่าให้ตังค์พี่ด้วยเหรอ มันอยู่โหมดวิดีโอหรือว่าโหมดถ่ายรูป
เปลี่ยนแล้ว
เย้ แง่เกินไป โอ้ ยางแบนปะเนี่ย จริงๆมันเห็นว่า
ถ่ายอะไรไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ่ายก็เห็นแล้วว่า
แน่ แค่เห็นได้หมดเลย
หาที่เขา เรียบร้อยแล้วเรามาส่ง mission complete ต่อไปเรา ไปเที่ยวกันเถอะ บาย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้าเก้าไบค์ เราจะเอา มาถึงก็โดนใช้ให้ติดไฟเลย ไฟอะไรก็ไม่รู้ รอดูเลยแล้วกันเนาะ ห้าเก้า ห้าเก้าไบค์ ไป ไป
รีบรีบกลับมา
เออ
อะไรจะหนาวขนาด
อย่าไปอย่าไป วายวายวาย
ป้าผักหาตัวด้วย
ฮะ
ป้าละป้าผักหา
ไงป้าร้านน้ำอ่ะนะ
พี่ก็บอกว่า
เออ
แอบหนีไปเที่ยว กรุงเทพเลยไหม
อื
ไป
ม อืม เออ
เรามีต้นคริสต์มาสนะ
ไม่อะ
อ้าวไฟไม่ออก
ครับ
เขาให้กันไปซื้อยำขนมจีนมาไว้ให้
อ่า ไม่เบื่อให้กินสามวันติดเลย
ไม่รู้จะกินอะไรอะกินสามวันละยำขนมจีน
โทรทัศน์ทักมาถาม
เสียงดังอ่ะ อยู่ริมถนนเหรอ
ใช่
รีบรีบกลับมา
ฮะ
รีบรีบกลับมานะ
อ่า
โต
ว้าย นี่นี่นี่ แต่ตอนเสร็จทีเดียวเลยดีกว่า โอ้ถ่ายยังไง เสร็จแล้วนี่ เรามาติดไฟตรงนี้ เฮ้บ นี่ ของเล่นใหม่ มันก็จะมีไฟข้างหน้าเฮ้บ สองดวง เฮ้ยสวย ก็มี ไฟเปลี่ยนสีด้วย นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนรอแล้ว บาย สวัสดีทุกๆคนวันเหนื่อยๆอีกหนึ่งวัน หมดกันไปแล้วกับวันที่สองที่เรามาอยู่ปทุม เฮ้ยเหนื่อยวะ สรุปวันนี้เรา ตื่นมา กินข้าวกับแม่เล่นกับนวล ว้ายอยากจะบอกอ่ะ หลังจากนั้นเราก็พาแม่ไปหาทัด แล้วก็ ไปขายน้ำแข็งไปขนน้ำแข็งด้วย เป็นการขนน้ำแข็งหนึ่งรอบ แล้วเราก็ไปเอารถมา ปิ้ง ตอนแรกเราคิดว่าเป็น คันเก่าอีกคันนึงจะเป็นคันนี้ โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นรูปอ่ะขึ้นรูปก็ได้ปิ้ง คันนั้นแหละ ตอนแรกคิดว่าเป็นคันสีดำที่เราเคยถ่ายรูปไป เมื่อนานมาแล้ว แต่ที่ไหนได้ มันเป็นคันใหม่ทุกคน <laughs> เป็นรถของปีที่แล้วด้วย เลขใหม่ สองพันเจ็ด ของแต่งเต็มคัน ที่มาพร้อมฝุ่นหนาเตอะ แต่ไม่เป็นไร เราจะเอากลับไปใช้เองที่เชียงใหม่ หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ไฟเพิ่มที่ห้าเก้าไว้ ไฟก็สว่างดี สุดยอด กว่าจะเสร็จก็เกือบสองทุ่ม พอหลังจากเสร็จปุ๊บ เราก็ไปซื้อผงหม่าล่าที่ซาโบไม แล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพนาน เราก็หลงอยู่พักหนึ่งเลย แต่ในที่สุดเราก็ไปซื้อถึงที่ ราคาก็ค่อนข้างแรง แต่ว่าผงมันอร่อยจริง แล้วหลังจากนั้นเราก็ตีรถกลับมากินข้าวกับพ่อแม่ เฮ้ย แต่ก่อนหน้านั้นเราไป เราไป ทู เอ็ม Plus แล้วนะ เราไปบริษัทเดิมเพื่อเอาเสื้อผ้า เอาเสื้อทำงานไปคืน แล้วก็บัตรพนักงาน แต่ว่าหาไม่เจอ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราส่งไปรษณีย์ หรือไม่ก็ลองแวะพรุ่งนี้ก็ได้ หลังจากที่เราไปกินข้าวกับพ่อแม่เสร็จ เราก็กะจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนที่บ้านอีกคนนึง เพื่อนเอก แต่พอเราไปถึงหน้าบ้านปุ๊บ มันบอกว่ามันกลับบ้านที่นนท์ไปแล้ว เราก็ต้องตีรถกลับมาที่บ้าน จนเพิ่งถึงวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบสี่ เราเพิ่งถึงบ้าน เราออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายกว่าๆ แล้วก็ไม่ได้พักเลย รู้สึกเหนื่อย เดี๋ยว เดี๋ยวโทรศัพท์ก็หมด โอเค เดี๋ยวเราอาบน้ำนอน เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ บาย